ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พื้นที่อนุรักษ์บ้านกาหลงนะครับบ้านกาหลงนะครับบรรยากาศ เที่ยวชมธรรมชาตินะครับ ของที่อนุรักษ์เนาะดูดิ เนี่ยปูนะครับมี ช่วงนี้ก็น้ำลงนะครับจะมีปู เห็นไหมตัวสีน้ำเงิน มีนกมีปูนะครับมันจะออกมาหากินพวกเคยพวกกุ้งพวกปลาตัวเล็กนะครับพวกนกเนาะออกมา อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์นะดู ข้างในนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ทะเลน้ำมันลงนะครับ จริงๆมันจะขึ้นมาถึงนี่เลย ช่วงเย็นๆน่าจะขึ้นมาเต็มนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็ น้ำยังไม่ขึ้นเนาะ ที่จะมีให้เห็นก็จะมีพวกปูเนาะ ปูนี่เยอะมากนะครับเห็นไหมตัวเล็กๆสีน้ำตาลนะสีฟ้าอย่างเงี้ย มันน่าจะเรืองแสงนะสะท้อนแสงนะ ลมดีมากนะครับเพื่อนๆลมเย็นสบายเลย เขาจะทำเป็นทางเดินให้อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ให้เดินเที่ยวเนาะจะมี พวกต้นไม้โกงกางเนาะ ลมนี่แรง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสายรุ้ง ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างอะไรเนาะตรงนี้ กันชนกไม้ไผ่ไว้ ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ที่ พื้นที่ที่เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ยนะ สำหรับคนที่ชอบ เดินเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้นะ ก็เหมาะเลยนะครับ ที่พื้นที่อนุรักษ์ ป่าชายเลนบ้านกาหลงนะตรงนี้นะครับ เหมาะที่จะเดินเที่ยวเนาะพักผ่อนเนาะ กับครอบครัวนะ มา พักผ่อนกัน เงียบสงบดีนะครับเพื่อนๆ อากาศก็ไม่ร้อนนะ ลมทะเลเย็นๆสบายๆนะครับ เดินมาจนสุดแล้วเนี่ย น้าโอพาเดินมา จนสุดแล้วนะตรงนี้เนี่ย สุดทาง ตรงเนี้ยสุดทางแล้ว ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ดี เหมือนโอจะเจอแมงดานะตรงนั้น แมงดาทะเล ลงได้ไหมเนี่ย กี่ตัวอะไรวิ่งไป ข้างใน เหมือนน้าโอจะเจอแมงดานะ เดี๋ยวดูซิว่ามันตายไหมแมงดาทะเล ตายเปล่า ตายแล้ว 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 นึกว่ามันจะเป็นๆอยู่มันไม่เป็นแล้วมันตายแล้ว แมงดาทะเล น้ำมันลง เดี๋ยวช่วงเย็นๆมันก็ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาก็น่าจะเต็มนี่เลย ตอนนี้น้ำมันลงอยู่เนาะ วันนี้นะโอก็พามาเที่ยวดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับพอดีผ่านมาทางนี้เนาะ ที่ ตำบลกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะครับ ในช่วงวันพักผ่อนนะถ้าเกิด ทุกคนได้เดินทางมาเหมือนนะโอก็จะรู้ว่า บรรยากาศที่นี่ก็ดีนะครับมันเป็นธรรมชาติอยู่เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับ ของตำบลกาหลงเขานะ ก็มีโอกาสก็แวะเดินทางเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะครับเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้น้าโอลาไปก่อน สวัสดีครับ